ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง YouTube ของคุณ New Smartphone Update ความลับของสมาร์ทโฟนวันนี้เรามีเรื่องราวสุดพิเศษที่จะมาบอกเล่ากันกับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Samsung Galaxy P1 Ultra สมาร์ทโฟนที่หลายคนพูดถึงกันอย่างต่อเนื่อง เพราะมันคือการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีล้ำยุคและดีไซน์ระดับพรีเมียมที่ออกแบบมาเพื่ออนาคตโดยแท้จริง Samsung Galaxy P1 Ultra มาพร้อมกับหน้าจอ Dynamic AMOLED 3X ขนาด 6.9 นิ้วความละเอียด 2K บวกที่ให้ภาพคมชัดสีสันสดใสและรองรับอัตราการ refresh สูงถึง 144 Hz ซึ่งไม่เพียงแต่ทำให้การเล่นเกมและดูวิดีโอราบรื่นเท่านั้น แต่ยังมอบประสบการณ์ภาพที่ลื่นไหลเหนือระดับ เหมือนคุณกำลังมองผ่านโลกแห่งอนาคตบนมือของคุณเอง หน้าจอถูกปกป้องด้วยกระจก Gorilla Glass Victus 3 ที่แข็งแรงและทนต่อรอยขีดข่วนได้ดีเยี่ยม ในด้านประสิทธิภาพ Samsung Galaxy P1 Ultra ใช้ชิปเซ็ต Exynos 9950 หรือ Snapdragon 8 Gen 4 ขึ้นอยู่กับภูมิภาคโดยมาพร้อมแรมขนาด 16 GB และพื้นที่เก็บข้อมูลสูงสุดถึง 1 TB ซึ่งถือว่ามากเกินพอสำหรับการใช้งานทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อวิดีโอการเล่นเกมระดับ Triple A หรือแม้แต่การทำงานหลายอย่างพร้อมกันแบบไม่มีสะดุด ตัวเครื่องยังมีระบบระบายความร้อนแบบ Liquid Vapor Chamber ที่ช่วยลดความร้อนระหว่างการใช้งานหนักได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในส่วนของกล้อง Samsung Galaxy P1 Ultra เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นที่ไม่สามารถมองข้ามได้ กล้องหลักความละเอียด 200 MP พร้อมเทคโนโลยี AI Image Fusion ที่ช่วยให้ภาพถ่ายคมชัดแม้ในที่แสงน้อย กล้อง Ultra Wide ความละเอียด 50 MP และกล้อง telephoto 64 MP รองรับการซูมแบบ Optical ได้ถึง 10 เท่า และซูมดิจิทัลได้สูงสุด 120 เท่าส่วนกล้องหน้าให้ความละเอียด 60 MP ที่มาพร้อมระบบ AI Portrait ที่จะปรับแสงสีและโฟกัสอัตโนมัติให้ใบหน้าของคุณโดดเด่นอย่างเป็นธรรมชาติ ซัมซุงยังใส่ใจเรื่องพลังงานอย่างมาก P1 Ultra มาพร้อมแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ 6,800 มิลลิแอมป์ชั่วโมง รองรับการชาร์จเร็ว 120W ที่สามารถชาร์จจาก 0%ถึง 100%ได้ภายในเวลาเพียง 20 นาทีเท่านั้น รวมถึงระบบชาร์จไร้สาย 60W และ Reverse Wireless Charging ที่สามารถใช้ชาร์จอุปกรณ์อื่นได้ เช่นหูฟังสมาร์ทวอทช์หรือสมาร์ทโฟนเครื่องอื่นๆ ในด้านระบบเสียง Galaxy P1 Ultra มาพร้อมลำโพงคู่สเตอริโอที่ปรับจูนโดย AKG รองรับ Dolby Atmos ให้เสียงที่มีมิติและรายละเอียดชัดเจนทั้งในขณะเล่นเกม ดูหนังหรือฟังเพลงตัวเครื่องยังกันน้ำกันฝุ่นระดับ IP69 ซึ่งถือว่าทนทานต่อทุกสภาพอากาศ และยังมีระบบสแกนนิ้วใต้หน้าจอแบบอัลตราโซนิกที่ตอบสนองไวกว่าเดิมถึง 40% ดีไซน์ของ Samsung Galaxy P1 Ultra นั้นโดดเด่นและหรูหราตัวเครื่องทำจากวัสดุไทเทเนียมอลลอยพร้อมขอบโค้งแบบ 3D Edge Design ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมทุกครั้งที่ถือในมือ มาพร้อมสีพิเศษอย่าง Phantom Black Ice Silver และ Royal Blue ที่สะท้อนแสงอย่างมีเอกลักษณ์ในทุกมุมมอง ในด้านซอฟต์แวร์ P1 Ultra มาพร้อม Android 15 ครอบด้วย One UI 7.1 ซึ่งปรับแต่งใหม่ให้ลื่นไหลกว่าเดิม พร้อมฟีเจอร์ AI ที่ช่วยให้ผู้ใช้สามารถสั่งงานได้ด้วยเสียงและท่าทาง เช่น AI Note Writer ที่สามารถสรุปข้อความอัตโนมัติ หรือ AI Photo Enhancer ที่ปรับภาพให้สวยงามเพียงแค่แตะเดียว Samsung Galaxy P1 Ultra ยังรองรับการเชื่อมต่อที่ครบครัน ทั้ง 5G Wi-Fi 7 Bluetooth 6.0 NFC และพอร์ต USB Type-C 4.0 ที่สามารถโอนถ่ายข้อมูลด้วยความเร็วสูงระดับ 40 กิกะบิตต่อวินาที และยังรองรับการเชื่อมต่อแบบ DeX Mode ที่เปลี่ยนสมาร์ทโฟนให้กลายเป็นคอมพิวเตอร์ขนาดพกพาได้ทันที ทั้งหมดนี้คือ Samsung Galaxy P1 Ultra สมาร์ทโฟนที่เกิดมาเพื่ออนาคตเต็มไปด้วยเทคโนโลยีที่พร้อมจะเปลี่ยนประสบการณ์ของคุณให้เหนือกว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็นความเร็วพลังหรือดีไซน์ทุกอย่างถูกรวมอยู่ในเครื่องนี้เครื่องเดียว หากคุณคือคนที่รักในนวัตกรรมและต้องการสมาร์ทโฟนที่สมบูรณ์แบบที่สุดในปีนี้ นี่แหละคือคำตอบที่คุณตามหา Samsung Galaxy P1 Ultra สมาร์ทโฟนที่สร้างมาตรฐานใหม่ให้โลกทั้งใบต้องหันมามองอีกครั้ง